โบชิกชิ ตอนนี้นะคะทุกคนโบชิกก็มาถึงห้องแล้วนะคะ จะมาเปิดกล่องกันนะคะ เราจะมาแต่งหน้าแบบฮาโลวีนเนาะนี่คือสิ่งที่เราซื้อมานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ ในกล่องนี้จะมีตามนี้เลยเป็นรูปตามนี้นะคะ เขาก็จะมีเทคนิคการแต่งหน้าแต่งตาเนาะแต่ว่าไม่เคยแต่งวันฮาโลวีนเลยนะคะ ไม่เคยแบบตื่นเต้นกับวันฮาโลวีนขนาดนี้อะเราแกะออกมาแล้วนะทุกคน ก็จะมีกล่องใสๆแบบนี้เนาะ อันแรกเลยเป็นพัฟนะคะทุกคน มี2แบบ เอาไว้แต้มหน้าแล้วก็คู่กัน2แบบเหมือนกันทำยังไงต้องอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> เหมือน beauty blogger แล้วก็มีกาวนะคะทุกคน มีกาวเจลสีดำแล้วก็เจลสีแดง แล้วก็มีแบบคล้ายๆทำเลือดนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเขาสองเขาที่เอาไว้แปะอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะแต่งแบบต้นฉบับเลยหรือเปล่า มันแล้วแต่เราจะดีไซน์จะพูดยังไงดี มันจะมีขั้นตอนวิธีการบอกหมดเลยนะทุกคน ตรงนี้ดีมากเวอร์ แล้วก็สไตล์การแต่งหน้า อย่างนี้ ไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะ ซึ่งช็อปที่เราไปช้อปปิ้งมานี่คือแบบใหญ่มากเวอร์ทุกคน มีทุกอย่างจริงๆ ไม่ต้องไปตามหาหลายร้าน แค่ร้านเดียวอยู่เลยจริงๆ โอ้โหโอ้โหอยากได้สไตล์แบบตาแบบเลือดออกอะไรเงี้ยได้ปะ <laughs> ทุกคนเราจะ test ก่อนนะคะว่ามันเป็นเจลประมาณไหน เราก็มาลองทาแล้วมันจะแดงๆเลยทุกคน เราเริ่มที่ตาเลยแล้วกันเนาะ เอาแดงไว้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่เราว่าใช้นิ้วเลยดีกว่าไหมนี่มันแดงมากเวอร์ เฮ้ยเฮ้ยมันจะล้างออกป่าวะ แล้วมันไม่มีกลิ่นเลยนะทุกคน ไม่มีกลิ่นเลย โอ้โห กะว่าทำแบบตาแดงอะไรเงี้ย ตาแดงไม่ไหวแล้ว มันเกลี่ยง่ายมาก นี่เราสงสัยเราจะไปงานแฟนตาซีกัน แต่ว่าฝรั่งที่เนี่ยเขาแบบสุดๆเหมือนกันนะวัยรุ่นเราจะไปปาร์ตี้กันที่บาร์บาร์ไม่ใช่ barber เด้อ
你别笑。
ชอบตาแดงเบาๆ ตอนทาเจลลงไปอ่ะทุกคนเหมือนมันจะสีไม่ติดอ่ะ แต่มันติดดีมาก ชอบ ตอนแรกว่าจะเอาลิปสติกอะทำเหมือนตาจะแตกกัน <laughs> นี่เราแต่งก่อนไปงานครึ่งชั่วโมงจมูกละ มันจะแพ้ป่าวะ ไล่เลเวลกันเหมือนเหงาอะเรียนคนเดียว ต้องรวบผมก่อนนะครับ ตามาแล้วตาแดงมาแล้ว ตาแดงๆใครแกล้งมาลืมบอกน้อง ไม่ต้องมาจ้อง ไปทำอะไรก็ไป ทีนี้ก็จะเป็นสีดำนะจ๊ะ สีดำ สีดำ อุ้ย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  ดำสีดำ อุ้ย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  อุ้ย การทานี่มันคือมันจะง่ายใช่เนาะเห็นว่าเราว่าตาดำนานามันเป็นจังใดก็เป็นนางสีเนาะทำไมสีดำมันไม่ดำเลยทุกคนทุกคน ลามไปกันใหญ่แล้วทำไมเราแต่งได้ลามปามขนาดนี้ ไล่ระดับสีเลเวลความเจ็บช้ำของตา ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการหยอดตานะคะทุกคนหยอดให้มันทำไงวะให้มันไงให้มันไหล อย่าทำใจก่อนนะจ๊ะหิว นี่เราก็ต้องให้มันไหลลงมาเองมันจะไหลไหมอ่ะไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วมันไหลไหมทุกคนเฮ้ยมันไหลแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยมันไหลอ่ะ มันก็ทำยากอยู่นะจริงๆมันต้องมีคนมาทำให้อ่ะ เฮ้ย <laughs> ตกใจ มันต้องแบบนี้มันต้องประคองประคองสุดยอดเลยครับลิปมันก่อนเนาะ เราว่าอันนี้มันก็น่าจะทนนะมันน่าจะทาปากได้ น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคนมีเลือดอะไรอย่างงี้อยากจะติดเข่าจังเลย ไม่ดีกว่าเอาแค่นี้ละทุกคนก็น่าจะน่ากลัวนะคือเลือดเหมือนจริงมากใช่แล้วนี่ก็คือการแต่งหน้าครั้งแรกในวันฮาโลวีน ชุดนี้นะจ๊ะเสื้อจะเป็นแบบเนี้ยเป็นกระโปรงแบบยาวเลยอะประมาณเนี้ย นี่คือชุดฮาโลวีนของเรานะคะ41 ยูโรเลยนะทุกคนชุดนี้ Magic แล้วก็มันจะมีโบพิ้วๆผูกนะทุกคน Magic เป็นม้าลาย Magic ชุดนี้คือเรียบร้อยมากเวอร์ทำไมต้องแต่งเรียบร้อยขนาดนี้ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะจ๊ะ ใส่ชุดเรียบร้อย Magic ทำทรงผมอะไรดีผูกโบนิดนึงเกลียดตาตัวเองมากเลย เสร็จแล้วนะคะนี่ก็คือวันฮาโลวีนของโบชิกชิกนะคะ ข้างนอกคือมันหนาวมากเราจะต้องใส่เลกกิ้ง <laughs> แล้วก็ไม่พอเราต้องใส่รองเท้ายาวมาถึงน่องเราเลยก็จบแล้วนะคะกับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะ insert ภาพปาร์ตี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กับโบชิกเยอะๆเลยนะคะแล้วก็โบชิกทำคลิปอะไรอีกอย่าลืมติดตามด้วยกันทุกคน ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ทำไมน่ากลัวแบบนี้อ่ะ วันนี้โบชิกชิกจะพาทุกคนไปฮาโลวีนกันนะคะ Teach or Touch Me โอ้ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างในแล้วทุกคน โอ้ my god นี่คือวันฮาโลวีนของจริงของจริงทุกคนเต็มที่มากเลยครับรวมทั้งเรานะทุกคน โอ้ฮาโลวีนของจริงหันไปฝั่ง ไหนก็แบบตกใจมากทุกคน น่ากลัวมากเลยทุกคน สีดำอุ้ยอุ้ย